วันนี้ก็ไปทำงานมาค่ำนะคะ แล้วก็รีบไปส่งยายที่คลินิกทำตา แล้วก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านก็ยังไม่ได้อาบน้ำทานข้าว ก็รีบมาขึ้นก่อนนะคะ ไม่งั้นจะหลับไปก่อน พ่อน้องป๊อปสวัสดีคุณคนจันทร์นะคะ คุณคนจันทร์ก็มานอนก่อน 6 โมงเช้า อะไรนะคะ 6 โมงเช้า <laughs> ไม่ไหวนะคะ ถ้านอนก่อน 6 โมงเช้า โอ้โห สุดมาก ต้องพักผ่อนด้วยนะคะ นั่นแหละ ถ้าพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ไม่งั้นถ้าเรานอนดึกตื่นเช้าอะไรแบบเนี้ย ร่างกายเราก็จะไม่ค่อยไหวนะ FC สาวอินกินแซ่บก็ส่งหัวใจกอดๆ มาให้นะคะ คนจันทร์ก็พี่อ้วนนะคะ นั่นแหละ ถ้านอนดึกตื่นเช้าแบบเนี้ย มันจะไม่ไหวนะ เวลาไปขับรถแบบเนี้ยอันตรายมาก จามเคยเป็นแล้วนะ แล้วก็เคยตื่นสายมากอะ ตื่นสายครั้งหนึ่งเกือบจะประมาณ 7 โมงเช้าเลยนะคะ ตอนนั้นอะ โอ้ แสดงว่าตื่นสายมาก แล้วมันก็ไม่ทันนะช่วงนั้น ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ FC สาวอินกินแซ่บก็ส่งหัวใจกอดๆ มาให้นะคะ คนจันทร์ก็พี่อ้วนนะคะ พี่สาก็ส่งหัวใจกอดๆ มาให้
จำซื้อขนมเรียกว่าสองซองใช่ไหม เขาซื้อ ใช่ สองหนึ่งซอง
เออ ไปเอาดิ นั่นน่ะ ไปเอาตี้เอทีเอ็มมันดิ 20 ไปเอาตี้เอทีเอ็มมันนั่นน่ะ ตี้เอทีเอ็ม ไปเพ่นแบบนี้ขนมกินร้อนเนี่ย <laughs> อ๋อ บ่ใจ้เพ่นเอา เพ่นมันเป๋นหลายบาทมาหั้นนะ มันเถิง 20 บาทนี่ เพ่นแบ่ง 10 บาทก็ได้เนาะ เพราะว่ามันลดราคาเหลือ 30 ปลายเนี่ย แบ่ง 10 บาทก็แล้วเป๋นหยัง ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ พ่อน้องป๊อป โอเคจ้า สาวจามนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ พ่อน้องป๊อปนะคะ เด็กดื้อก็เอาตัวนอนดึกนะ เพิ่งหายเป็นห่วงนะคะ คนจันทร์ก็พ่อน้องป๊อปนะคะ คนจันทร์ก็ไปทั้งคืนนอนเช้า <laughs> อย่านอนดึกมากนะคะ นั่นแหละ มันก็ ถ้าร่างกายเราอ่อนแอเนาะ มันจะไม่ไหวนะคะ ตื่นบ่ายโมงขึ้น <laughs> ตื่นบ่ายโมงขึ้น โอ้ ไม่ไหว อ๋อ พี่ต้นก็ส่งหัวใจกอดๆ มาให้นะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะพี่ 10 บาทเนาะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ 11 ดวงตา แล้วก็ 38 ดวงใจนะคะ สาวน้อยก็ขอตัวก่อนเด้อ น้องจามและทุกคนนะคะ แล้วก็โบกมือบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สาวน้อยนะคะ ขอบคุณมากๆ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ในค่ำคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีนะคะ พักผ่อนกันด้วยนะคะ จามก็อีกสักแป๊บนึงนะคะ ประมาณ 4-5 นาทีก็จะได้ถึงเวลาขอตัวเหมือนกันแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านได้นอนหลับพักผ่อนกันด้วยนะคะเนาะ เพราะว่าต้องตื่นเช้านั่นแหละ จามก็จะได้ทำเวลานะคะ ต้องฝึกนอนเช้าแล้วก็ตื่นเช้าแล้วนะ ไม่งั้นถ้าอีกประมาณเปิดเทอมแบบเนี้ยมันจะไม่ไหวแล้ว <laughs> เนี่ยต้องรีบเอาวัยรุ่นนอนเช้าตื่นเช้านะ ไม่งั้นเขาจะตื่นสายแล้วก็ไปโรงเรียนสายมาก ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ เด็กดื้อก็ร่างกายเพิ่งฟื้นตัวนะ สาวกานะคะ อย่านอนดึกตื่นสาย ใช่ไหมคะ <laughs> นั่นแหละ อย่านอนดึกตื่นสายมากเกินไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะ ก็ไปแว้นต่อก็ได้นะคะ ไปแว้นต่อนะ เดี๋ยวก็จามก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจจามนะ ประมาณ 8 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ 52 นะคะ ช่วงนี้ก็แดดร้อนนะคะ ร้อนมาก แล้วมันก็จะเริ่มเข้าสู่หน้าฝนนะคะ ถ้าช่วงเปิดเทอมเนี่ยแหละ ฝนก็จะเริ่มตกมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ก็แถวๆ บ้านจามเมืองฝางก็จะมีพวกลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่แล้วก็ส้มก็มีอยู่นิดนึง แต่ว่าราคาเกษตร ทางการเกษตรก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นพริกหรือว่าหอมหัวใหญ่อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <coughs> เด็กดื้อก็อยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ นะคะ คนจันทร์ก็จ้าบีมนะคะ สาวน้อยก็ส่งหัวใจกอดๆ มาให้นะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ สาวน้อยนะคะ ยายอิงออนส่งหัวใจกอดๆ มาให้นะคะ ขอบคุณยายอิงออนนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจจามนะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็ขึ้นมาเที่ยวเมืองฝางได้นะคะ เมืองฝางเนาะ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แต่ก็ที่เที่ยวก็นั่นแหละ ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะคะ มันยังไงอะ มันจะเป็นเมืองเกษตรมากกว่านะคะ มันไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวเนาะ แต่ถ้าเราไปแถวเชียงใหม่อะไรแบบเนี้ย ก็จะมีที่เที่ยวเยอะมากกว่านะคะ